ต้น เพราะนั้นเราจึงไม่หลงกลไกทางเศรษฐกิจที่ทำให้เราแย่ไปไหมครับ
Amen.
นั่นคือคนคริสเตียนในยุคปัจจุบันนี้จะต้องมีสติปัญญาอย่างยิ่งจริงๆเพื่อท่านสามารถจะฝ่าฟันเศรษฐกิจไทยไปได้ หรือเศรษฐกิจโลกนี้ไปได้จำเป็นต้องใช้ปัญญาจากพระเจ้าจริงๆพระเจ้าจึงมาให้ทำตามคำสั่งพระประการที่หนึ่งการเชื่อฟังตามที่พระเจ้าบอกคือทำตามคำสั่ง พระเยซูนั้นในลูกาบทที่22ข้อ12ว่าพระบิดาเจ้าข้าถ้าพระองค์จะพอพระทัยขอให้ถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปเถิดแต่อย่างไรก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เถิด พระเยซูก็รู้สึกลำบากใจในการทำตามคำสั่งพระบิดาคือการไปถูกตรึงแต่พระองค์ทรงจบท้ายได้สวยมากคือว่าแต่ยังไงก็ดีอย่าให้เป็นไปตามใจข้าพระองค์ ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยพระองค์ดีกว่า เพราะพระเจ้าทรงพระเยซูยำเกรงพระเจ้านั่นเองนะครับในฟิลิปปีบทที่2ข้อ8บอกเมื่อ และเมื่อทรงปรากฏพระองค์ในสภาพมนุษย์แล้วพระองค์ทรงถ่อมพระทัยลงยอมเชื่อฟังจนถึงความมรณากระทั่งความมรณาที่กางเขน นะเชื่อฟังจนถึงความตายด้วยซ้ำไป เราจะทำตามคำสั่งพระเจ้าไหมครับ
Amen.
คำสั่งพระเจ้านั้นเป็นคำสั่งที่ง่ายและก็สบายด้วยซ้ำไป เป็นคำสั่งที่ปฏิบัติได้ง่ายที่สุดเป็นคำสั่งที่มีความ มาด้วยใจห่วงใยมากที่สุด
Amen.
เราจะฟังคำสั่งพระเจ้าได้ยังไงก็คือฟังจากคริสตจักรของพระเจ้าคริสตจักรจึงเป็นที่เปิดเผยคำสั่งของพระเจ้าคริสตจักรจึงเป็นที่เปิดเผยน้ำพระทัยของพระเจ้า เหมือนที่ประชุมผู้บริหาร ระดับบอร์ดของบริษัทก็เป็นที่เปิดเผยแผนการตลาดเปิดเผยผลิตภัณฑ์ใหม่เปิดเผยยุทธศาสตร์ใหม่ ที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีก็เป็นที่ในการเปิดเผยแผนการปกครองประเทศใช่ไหมครับว่าจะเป็นอย่างไร ถนนเส้นไหนจะตัดถนนเส้นไหนบ้าง ใครรู้ปุ๊บจะได้ไปซื้อที่เก็งเอาไว้อะไรเป็นต้นเพราะฉะนั้นคริสตจักรจึงเป็นแหล่งเปิดเผยคำสั่งพระเจ้าไปไหมครับท่านอยากอยู่บนโลกนี้อย่างเจริญรุ่งเรืองก็ต้องเชื่อฟังตามคำสั่งพระเจ้าที่เปิดเผยผ่านคริสตจักร
Amen.
เนื่องจากแผนการพระเจ้าไม่ได้เปิดเผยที่หน้าร้านขายข้าวแกงเราไม่สามารถจะไปถามซื้อร้านขายแกงป้าป้าพอรู้ไหมชีวิตผมต้องทำอะไร เขาก็งงแน่นอนเลยนี่มาไงเนี่ยตกลงจะเอาไข่ดาวด้วยเปล่าอะไรที่เป็นต้นนะครับเพราะนั้นก็คนละที่กันนะถามไปก็ไม่รู้อยู่ดีนะประการขอไข่ก็คือทำอย่างไรเราจะเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าขอไข่ก็คือ ทำเพื่อให้พระเจ้ารับเกียรติจากเรา ผู้บริการทำเพื่อให้พระเจ้ารับเกียรติจากเรา
ให้พระเจ้ารับเกียรติจากเรา
คริสเตียนจึงไม่เพียงอยู่บนโลกนี้เพื่อให้เรารับเกียรติ ไม่เป็นเพียงอยู่บนโลกนี้เพื่อให้ใครได้เกียรติขึ้นมาแต่เราต้องการให้พระเจ้ารับการเทิดทูนนะ มีบทสัมภาษณ์อันหนึ่งของผู้ที่ได้ถวายการรับใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิด นะครับได้บอกว่าเขารู้สึกเป็นบุญเป็นคุณและเป็นเกียรติอย่างสูงสุดกับชีวิตของเขาและครอบครัวที่ได้ ทำให้ ปฏิบัติรับใช้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจนกระทั่งอายุเขามากขึ้น เพราะฉะนั้นเราจึงดีใจที่พระเจ้าจะรับเกียรติจากเราไหมครับทำให้พระเจ้ารับเกียรติ ทุกอย่างก็เป็นของพระองค์อยู่แล้ว และเมื่อพระเจ้ารับเกียรติเราก็ได้ไปด้วย เอเมนไหมครับ
Amen.
เราจึงไม่ไปโค่นบัลลังก์พระเจ้า เราจึงไม่ไป ทำร้ายกษัตริย์ของเรา นะครับจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดเราเป็นประชาชนไทยแล้วเราไปทำร้ายกษัตริย์ของเรา นะครับหรือเราเป็นลูกที่เกิดในบ้านและเราไปทำร้ายพ่อเรา เราไป ทำร้ายร่างกายพ่อเรา นั่นเป็นสิ่งที่เรียกว่าภาษาทั่วไปก็เนรคุณจริงๆดังนั้นพระเจ้านั้นเราจึงไม่ทำร้ายพระองค์ไหมครับ
Amen.
การไม่ทำร้ายพระเจ้าก็คือการให้พระเจ้าได้เกียรติ การให้ พระเจ้าได้อยู่อย่างเหมาะสมการให้พระเจ้าได้รับเกียรติอย่างดีเลิศแล้วเมื่อเรามีท่าทีอย่างนี้ปุ๊บพระเจ้าก็ทรงโปรดให้เกียรติเราด้วย
Amen.
ใช่ไหมดังนั้นเราจึงต้องคบค้าพระเจ้าแบบ รู้ว่าใครเป็นใครบ้าง ไม่เรียกว่า ละลาบละล้วงนะครับหรือว่าขึ้นหัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นในภาษาทั่วไปก็เล่นไปโอ้ทำพระเจ้ากันเองกับเราเราตายใหญ่เลยเราลุยเลยเราไปอ้าวไม่เราทำเองเงินในกระเป๋านี้เราขอจัดการเองเราไม่สนใจแล้ว วันนี้ไม่ว่างมาโบสถ์เพราะเอิญ ไม่มีเวลาอะไรประมาณนี้นะนี่คืออารมณ์ที่แบบว่าเหมือนกับว่าไม่มองว่าโลกนี้มีพระมีเจ้าอยู่ ก่อนมาเชื่อพระเจ้าบางครั้งเราไปในป่าแล้วยังเกรงใจต้นไม้ใหญ่ๆเลย ก่อนนอนขอไปไหว้สักที รู้สึกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับตอนเราไม่เชื่อพระเจ้าขนาดแค่ต้นไม้เนี่ยโดนตัดไปเดี๋ยวก็ล้มละเรายังอุตส่าห์เกรงใจเลย อันนี้พระเจ้าผู้สร้างทั้งหมดสร้างฟ้าสวรรค์ทั้งหมดใช่ไหมคนผู้ใหญ่มาที่เป็นผู้อาวุโสเรายังเกรงใจเรายังกราบไหว้เลยครับ ขนาดเป็นคนเหมือนกันกับเรา ใช่ไหมดังนั้นท่านมีความสัมพันธ์ยังไงกับพระเจ้ากันแน่ ชีวิตท่านจะเปิดเผยสิ่งนั้นออกมาเราทำให้พระเจ้ารับเกียรติหรือไม่หรือเราเพียงแค่ให้พระเจ้ามาทำให้เรารับเกียรติ การที่เราไม่ได้ทำให้พระเจ้ารับเกียรติก็คือการที่เราใช้พระเจ้าให้เรารับเกียรติ มีพระเจ้าเป็นผู้รับใช้เรา ใช่ไหม มีคนถามเอ๊ะใครเป็นคนใช้อ๋อมีพระเจ้า เพื่อนพระเจ้าเป็นคนช่วยเหลืออยู่ธุรกิจนี้ใครเป็นคนใช้อ๋อพระเจ้าคอยช่วยอยู่ แต่ตอนนี้แย่มากเลยไม่ค่อยตอบคำอธิษฐานเลยเลยไม่ค่อยมาโบสถ์แล้ว <laughs> นี่คือมีพระเจ้าเป็นคนใช้ นะครับพี่น้องพระเจ้าจึงไม่ใช่คนใช้เราใช่ไหมครับ
Amen.
พระเจ้าจึงไม่เท่ากับ คนใช้ เราต่างหากที่เป็นคนใช้ แต่ถ้าท่านรู้ความจริงอันนี้ท่านจะไม่ใช่ได้ง่ายขึ้น เพราะเจ้านายเรารวย <laughs> เพราะเจ้านายเรามีทุกอย่างที่เราไม่ค่อยมีบางอย่างเพราะเราเอาพระเจ้าเป็นคนใช้หรือเปล่าเราเลยไม่ค่อยได้งบเท่าไหร่ เราเคยไม่ค่อยได้รับการส่งเสริมเท่าไหร่เราเคยไม่ค่อยรับการโปรโมทเท่าไหร่แต่ถ้าเราให้พระเจ้าเป็นพระเจ้านายสิครับและพระเจ้าจะดูแลกิจการของพระองค์ผ่านเราได้ดีอย่างไรกันแน่นั่นคือสิ่งที่ ขึ้นกับว่าท่านจะคิดอย่างไรนะครับประการต่อไปทำอย่างไรให้ เป็นที่ชอบพระทัยของพระเจ้าประการที่3ก็คือทำงานให้สำเร็จเห็นไหมพี่น้องบอกเลยครับทำงานให้สำเร็จ
ทำงานให้สำเร็จ
ใช่ไหมฮะในยากอบในยอห์นบทที่17ข้อ4ถึง6บอกว่าข้าพระองค์ได้ถวายเกียรติแด่พระองค์ในโลกเพราะข้าพระองค์ได้กระทำกิจที่พระองค์ทรงให้ข้าพระองค์นั้นทำสำเร็จแล้ว พระเยซูใช้เวลา3ปีครึ่งทำงานสำเร็จ ทำไมใช้แค่3ปีครึ่งก็เพราะว่าพระองค์ทำงานเสร็จเร็ว จริงป่ะครับ ผมก็คิดอยู่นะพระองค์ทำไมพระองค์ทำงานไม่นานเลยก็ทำเสร็จเร็วไง นะเหมือนคนที่ทำข้อสอบในห้อง ให้เวลาสอบ3ชั่วโมงทำไมทำแค่15นาที ก็แบบว่าเก่งอะ <laughs> แบบว่าอ่านมาเยอะมันก็เลยง่ายทำเสร็จเร็ว นะทำเสร็จแล้วก็จบแล้ว เพราะนั้นเราอยากทำงานให้เสร็จใช่ไหมครับ เราจึงไม่ปล่อยงานคาไว้สุดความสามารถงานที่ต้องเสร็จวันนี้ก็ทำให้เสร็จวันนี้ไหมครับ
Amen. Amen.
อย่าให้คนต้องมารอคอยแล้วว่าอีก10ปีค่อยเข้มแข็ง อีก10ปีค่อยสำเร็จพี่น้องทำไมไม่เริ่มตั้งแต่บ่ายวันนี้เลย อ๋อเดี๋ยวอีก20ปีเดี๋ยวรอแก่ๆก่อนค่อยเข้าประชุมอะไร คำถามคือจะเอามาทำไมตอนนั้นนะประสบการณ์อะไรก็ไม่มีนะรอฟิตๆนี่แหละจะได้เข้าประชุมมาช่วยงานกันได้ไหมครับ
Amen.
งาน ในโลกนี้อีกมากมายนะครับเมื่อเราแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนพระเจ้าก็จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้
Amen.
กระบวนการจัดการแก้ปัญหาของท่านทั้งหมดเริ่มที่การท่านมาแสวงหาพระเจ้าก่อนเราลองเรื่องนี้ดูสิครับ และเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าก่อนคือการมาหาวิธีการของพระเจ้าก่อนเนี่ยเรื่องอื่นพระเจ้าจะเคลียร์ให้จัดการให้พี่น้องสามารถจะมีประสบการณ์เรื่องนี้มหาศาลจริงๆเมื่อแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนพระเจ้าอาจจะเพิ่มพระเจ้าอาจจะประทานภรรยาหรือสามีให้ก็ได้พระเจ้าอาจจะประทานลูกให้ประทานแก้หาปัญหาท่านให้ นะครับกี่ครั้งแล้วที่เรามีความทุกข์เพราะเราไม่ได้หาพระเจ้าก่อน เราไม่ได้ทำงานเพื่อสำเร็จก่อน มีงานพระงานเจ้าไปถึงเราเราเอาไว้ท้ายสุดเลยเราบอกเราว่างค่อยทำ โอ้อาจารย์ไม่เสร็จสักทีนึงคนไม่ว่าง นะทำงานของเราอยู่อะไรนี้เป็นต้นนะครับเป็นสิ่งที่น่าเสียดายจริงงาน ที่มีความสำคัญนั้นเราจะต้องเป็นคนที่มีความเข้าใจว่าเราต้องเรียนลำดับความสำคัญที่ถูกต้องไหมครับว่าอะไรสำคัญก่อนอะไรสำคัญหลัง นะครับอันที่สำคัญมากก็ต้องเอามาทำก่อน อันที่ไม่ค่อยสำคัญก็ไปไว้หลังๆนะครับการ report สำคัญมาก นะครับผมก็มีผู้นำที่ดูแลคริสตจักรของเราเป็นอาจารย์ผู้นำเราผมก็รายงานตลอดว่ามีอะไรเกิดบ้างก็รายงานส่วนทั้งอีเมลทั้งโทรศัพท์ติดต่อนะพี่น้องต้องสามารถจะ report ตลอดไหมครับให้พระเจ้าให้คริสตจักรรับรู้ตลอดเวลาเราเป็นยังไงบ้าง นะเพื่อการแก้ไขการช่วยเหลือจะมาหา นะห้ามหยุดการติดต่อสื่อสารทำงานให้สำเร็จทำงานถึงไหนแล้วงานที่มอบหมายไปถึงไหนแล้วทำเริ่มต้นหรือยังนะครับไม่ใช่มัววุ่นกับสิ่งที่บางครั้งไม่ได้จำเป็นสูงสุดก็ได้นะครับ